สวัสดีครับ ผมพ่อลูกหมีนะครับ วันนี้ อยู่ที่บ้านนะครับ แม่ลูกหมีอยู่ด้วยกำลังทำคุกกี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือน ธันวาคมนะครับ เทศกาลคริสต์มาส และส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แม่มีออเดอร์สำหรับ คุกกี้นะครับ มีคนสั่งคุกกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า คุกกี้ของแม่เป็นยังไง นี่แม่กำลัง ทำนะครับ นี่เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็คุกกี้จะเป็นแนวเนี่ยนะครับ เนี่ยแม่กำลังทำ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ก็มีออเดอร์มา จะเห็นว่าในกล่องนี้นะครับ เป็นคุกกี้ที่ยังไม่ได้ ตกแต่งโดยใช้น้ำตาล นะครับ น้ำตาลอะไรนะแม่ไอซิ่งใช่ไหม
Icing
น้ำตาลไอซิ่งนะครับ แล้วก็ ประดับ นะครับ แม่มีฝีมือนะครับ แม่ทำอย่างประณีตนะครับ ขอบคุณนะครับผู้ที่ออเดอร์มา มีออเดอร์เท่าไหร่นะแม่คุกกี้
100 กว่าชิ้น
100 กว่าชิ้นนะครับ นี่สวยมากเห็นไหม โอ้โห เห็นไหมครับ มีรูปแบบต่างๆนะครับ เป็นรูปดาว ก็มี เป็นระฆัง นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสนะครับ นี่จะเห็นว่าในกล่องนี้ก็ยังมีคุกกี้นะครับ ที่ยังไม่ได้แต่ง ในนั้นน่าจะเป็นรูป
Ornament
อะไรนะ
Ornament
ornament แล้วก็ต้นคริสต์มาส แล้วก็ อะไรอ่ะ ตุ๊กตา snowman มี
Snowman.
snowman ด้วยที่ยังไม่แต่ง นะฮะโอ้นี่ฝีมือแม่ ใครสนใจนะครับ อยากจะสั่งออเดอร์แล้วเราคิดไม่แพง นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยหน้าที่พ่อคือเอามาใส่ถุง <laughs> พ่อทำสวยงามไม่ค่อยเก่งนะต้องให้แม่ทำ พ่อจะใส่ถุงแล้วก็เอาไปซีลนะฮะ เราจะเห็นว่า สีสันนะครับ เป็นเขียวแดงขาวนะฮะ ก็เป็น ธีมของคริสต์มาสนะฮะ นี่ดูกระปุกนี้ กระปุกนี้แม่เน็ตซื้อมา จากอเมริกานะฮะเป็นของขวัญให้กับแม่หมี
เนทซื้อไม่ใช่แม่ซื้อ
เน็ตใช่ไหม
เนทซื้อให้
อ๋อเน็ตซื้อ
คริสต์มาสปีก่อน
ของขวัญคริสต์มาสปีที่แล้วแม่เลยมาทำ
2 ปีแล้ว
คุกกี้ซึ่งเป็นตัวกดพิมพ์นะครับ ตัวกดไปที่แป้งของคุกกี้นะครับแล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้แล้วก็เอาไปอบ นวดแป้งเสร็จเอาตัวกด นะครับกด ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้แล้วก็เข้าไปอบเป็นแบบนี้ แล้วถึงมา เอาน้ำตาลไอซิ่งนะครับผสมสี โดยแม่ใช้ฝีมือในการทำ นี่ ทำเป็นรูปต่างๆนะครับ ส่วนพ่อก็มีส่วนช่วย นิดๆหน่อยๆ <laughs> ทำขนมไม่เป็น นะฮะอันนี้ก็เป็น เอามาซีล อบเสร็จแล้วแห้งแล้วใส่ถุงแล้วก็เอามาซีล ที่เครื่องนี้ นะครับ แล้วก็จะมาพักไว้ที่นี่ ตอนนี้กำลังทำอยู่ยังไม่ครบนะฮะ ก็เป็น ออเดอร์ ของปีนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะ สั่งได้ ก็คอมเมนต์มาในคลิปได้ครับถ้าสนใจเราก็จะทำให้กับ คนที่ เอาไปแจกนะฮะในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย จริงแม่ส่งถูกมากชิ้นหนึ่ง บอกราคาได้ไหม
อืม ได้
ราคาเท่าไหร่แม่ชิ้นหนึ่ง
ชิ้นละ25
ชิ้นละ25 บาทโอ้โห ถูกมาก สม ถ้าใครซื้อไปนะครับ ไม่ใช่ชิ้นเล็กนะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ เห็นไหมครับอันนี้มือพ่อ ขนม ทำให้เป็นของขวัญของฝากได้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับจริงๆเรามี ทำในเทศกาลต่างๆฮาโลวีนอะไรก็มีนะครับ วันแม่ก็มีเค้กวันแม่ที่เป็นเค้ก พวงมาลัยโอ้ยเรามีหลายอย่างซึ่งช่องเคย บอยเคยรีวิวไปแล้วในช่องของรีวิวของ ที่โชว์ขนมแม่นะครับสั่งได้นะครับรับรอง ขนมอร่อย นะครับวันนี้ ขอบคุณแม่นะที่ ทำขนมอร่อยๆให้เราทาน นะคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผู้ที่กดติดตามและผู้ที่ กดไลค์ กด Subscribe ให้พ่อ แล้วจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายใครสนใจสั่งมาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ บ๊ายบาย ดีครับ